เพลิดเพลินแดนอีสาน เบิกบานดอกไม้ป่า ดอกกระเจียวอิ่มเอมตา งามล้ำค่า ธรรมชาติไทย
เมื่อวานนี้มีการจัดพิธีแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นโครงการกับคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเก้าค่ะ
เพราะการนอนดึกสม่ำเสมอทำให้เสี่ยงโรคมะเร็งนะคะอ่า
อุ้ยไม่ดีเลย
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสามร้อยสิบองศา New Show
สามร้อยสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซูเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับที่สำคัญโชว์แล้วยังได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการเราแบบนี้เลย
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะกรอบเงินสุดปังพลังฮอตกรอบทอ
ครับ สุดปังพลังฮอต ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
ง พลังฮอตค่ะ
เย้
โอ้โหเราก็มาลุ้นแบบนี้กันเป็นประจำเลยนะคะ
ค่
ครับ
และวันนี้โชว์ของเรามีความพิเศษมากๆ
ะ
ถูกต้อง
มาจากจังหวัดชัยภูมิบ้านูเกิดของพี่
ชัยภ มิ ถูก
อ่
ปอ
ต้องครับก็เติบโตมาที่ชัยภูมิเลย
า
พี่ปออนบของเรานี่เป็นหนุ่มชัยภูมินะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่พิเศษของชัยภูมินั่นก็คือ
ก็ ทุ่งดอกกระเจียว
นี
ว้า
นั่นเองครับ ซึ่ง
่
ว
เป็นอำเภอที่ผมอยู่เลย คืออำเภอเทพสถิตเห็นเลยก็
คือเกิดมาเห็นเลย
โอ้โ
คือ
ค่ะ
ได้มีรูปตั้งแต่แบบตอนเด็กๆที่ไปถ่ายกับ
ห
อ๋อ
ดอกกระเจียวไปแบบกับผาป่าหินงามอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วจะแล้วตอนนี้จะบานหรือยังคะ
ตอนนี้เริ่มบานบางส่วนแล้ว
โอ้โห ตื่นเต้น
ก็เริ่มเห็นความสวยงามของดอกกระเจียว และวันนี้โชว์ที่นำมาเนี่ยก็จะเป็นดอกกระเจียวที่แบบบานสะพรั่งสวยงามเหมือนกัน
ค่ะ โอ้โห
อ่านี่
ที่สุด
ครับผม
ไงคะ
เลย
นี่ไงคะพร้อมพร้อมค่ะ
อันนี้คือเตรียมหมวกมาทำไมครับพี่
อะไรคะคุณโอ้โห
พร้อมจะไปถ่ายรูปกับดอกกระเจียว
คุณปู คุณขนาดนี้เลยจะเตรียมหมวกเดี๋ยวพี่ต้องมีบ้างแล้วทีมงานขอด้วย
ใช่แล้วค่
อ่
ไม่ยอมน้อยห
ะ
า
น้านะคะแต่ที่สำคัญคนนี้จะมีหมวกไหมคะที่รอเราอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับผม อ้าวไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูครับ
รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์ก๊อฟค่ะ
สวัสดีอาจารย์ก๊อฟครับ
สวัสดีครับแหมสาวๆมีหมวก ผมก็มีสูตรหวานๆไม่แพ้กันนะครับอยากเห็นทุ่งดอกกระเจียวบานในรายการว่าจะเป็นอย่างไรจัดมาเลยครับ
อ่าสีดีเลย อาสีเข้ากับดอกกระเจียวมากครับอาจารย์สีชมพู
โอ้โห่ ละลานตาแน่นอนนะคะ
ครับผมดังนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับโชว์นี้เลยครับแดนดินถิ่นเทพสถิตกับช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
บัวสวรรค์สา ส้มผู้บานบานกีบย้อน ตาอ่อนซ้อนขาวแดงสอนเป็นเส้งสั่น อัศจรรย์แท่มูผกา ย่ามล่มลู่อยู่มา บัวสวรรค์ฝ่ากิ่งก่อการโกง เอ็นไว้โคงย่ามล่มลู่ผัดอยู่มา มูสกุณาแซวห่องกลางดาวพนาใหญ่ ดอกกระเจียวหม้อหินขาวเทพสถิตนอบัวฝ่า ทางกำไสยภูมิท่านเอ๋ยท่านเอ๋ย
โอ้โห
โอ้ยสวยงามมาก
สวยงามม
สุดยอด
เอาเอา
าก
เลย
เอาเอา
โอ้โห
<laughs> มี
<laughs> อยากจะ
เนี่ย
อีกดอกดีตรงนี้
คุณผู้ขาหมวกไม่ต้องใส่คุณผู้ใส่กลีบนั่นนะคะ
เริ่ม
โอ้ใช่ค่ะสดใสมากๆเลยนะคะเรียกว่าดอกกระเจียวเต้นระบำเริงร่า
เอาเอาบังแดด นี่ไงนี่ไงเอาแทนหมวกลองลองดู
โอ้แทนหมวก
นี่ไง
สิคะ
เลยเหรอคะโอ้พี่ปอค่ะ
อ่าน่ารักมากๆเลยนะคะวัน
อุ้ยอุ้ย
ใส่ไปอย่าง
นี้
ล้ำมาก
เงี้ยเหรอครับโอ้ยดูดีนะ
โอ้โหพอๆกัน
ดูดี
นี่คือดอกกระเจียวเป็นกลีบของดอกกระเจียวใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า
อ่าสามร้อยสิบสามนิวโชว์ขอต้อนรับน้องนุกน้องเมย์น้องเอแคนน้องบิวน้องไหมน้องพิมพาน้องแตนจากโรงเรียนวังตลาดสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิสวัสดีค่ะ
ต้องใส่
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
อุ้ยเป็นดอกกระเจียวที่สดใสร่าเริงมาก
โอ้สดใสสวยงามมาก ถูกต้องครับผม แล้วเมื่อกี้ผมเห็นตอนโชว์ มือไปเปื้อนอะไรกันครับ สีแดงหมดเลย
อันนี้ดูเอา
นั่นน่ะสิคะ
เล่าให้ฟังหน่อย
แบแบมือมาหน่อยค่ะ
อันไหน
ขอดูมือหน่อย
เอายื่นมือมาข้างหน้าหน่อย
แบมือ
เออ นี่
ค่ะ
อันนี้คือโดดสี
พี่ๆดูมือน้อง
สีจากอะไรครับ
นี่เป็นสีชมพู
สีแดงที่เห็นในมือเมื่อสักครู่นี้
อ่ะ
พวกเราตั้งใจทำขึ้นมาค่ะ
ยกขึ้นมาอย่างนี้ลูก ยกขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อ
อ่
อ่าสี
เป็นสี
เพื่อ
า
แดง
ให้เหมือนกับดอกกระเจียวค่ะ
อ่
อ๋อตั้งใจ
อ๋
าเพราะ
ให้เป็นคือ
อ
ถ้าไล่ลำมันเหมือนดอกกระเจียวบานอย่างเงี้ย
คือเอาง่ายๆน้องๆเป็นต้นดอกกระเจียวแล้วก็โอ้โหเมื่อกี้เขาประกอบร่างกัน
ใช่
ครับ
มีแปรแถวกันโอ้โหสวยงามดนตรีคลึก
ชอบตอนสุดท้าย
สวยงามจริง
ครื้น
สุดที่ออกมาแล้วเป็นดอกที่แบบสวยมากดอกกระเจียวสวยมากเหมือน
ค่ะ โอ้ยน่ารัก
ครับ
มาก
มากๆนะคะ
ผมแบบนี้ต้องขอคำคมวรรคทองจากอาจารย์ก๊อฟเลยครับ
เชิญค่ะ
หวานซะเหลือเกินครับ ขอให้คำคมวักทองว่า เพลิดเพลินแดนอีสาน เบิกบานดอกไม้ป่า ดอกกระเจียวอิ่มเอมตา งามล้ำค่า ธรรมชาติไทย
เย้
โอ้โหสุดยอดนั่นคือคำคมว่าทองของอาจารย์นะคะเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าตามให้กำลังใจน้องๆกันต่อในช่วงกลั่นข้อมูลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
ครับพักกันสักครู่เดียวครับเจอกันกับ สามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
เย้
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะเราอยู่กับชื่อชุดการแสดงที่มีชื่อว่าแดนดินถิ่นเทพสถิตจากโรงเรียนวังตาลาดสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะคะแหมเบรกที่แล้วนี่ไปพูดชื่อโรงเรียนผิดนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะโรงเรียนวังตาลาดสมบูรณ์ที่มีผู้อำนวยการโรงเรียนสวยแบบนี้นะคะท่านว่าที่ร้อยตรีหญิงกรทิพย์กุมขุนทศผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวัง
ครับ อ่า
ตาลาดสมบูรณ์
ตาลาดสมบูรณ์และคุณครู ออนรยาใบกลทารวมทั้งน้องไหมตัวแทนเพื่อนๆนั่งอยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห การแสดงสวยงามมากนะครับ แล้วก็เมื่อกี้อาจารย์ก๊อฟได้ให้คำคมวรรคทองไว้ครับ เพลิดเพลินแดนอีสาน เบิกบาน ดอกไม้ป่า ดอกกระเจียว อิ่มเอมตา งามล้ำค่า ธรรมชาติไทยสวยงามมาก
ซึ่งเดี๋ยวจะต้องรอว่าอาจารย์จะขยายคำคมว่าอย่างไรและจะตัดสินให้โชว์นี้เป็น
ซอฟต์พาวเวอร์
สุดปังพลังฮอตหรือว่าซูเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะแต่ก่อนอื่นเลยเรามากลั่นข้อมูลกันค่ะกับความสวยงามของดอกกระเจียวละลานตามากช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลดอกกระเจียวบานใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คะ
อ่า ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมค่ะ
เป็นประจำอย่างนี้ทุกปี
อ่าเป็นช่วงหน้าฝนใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าช่วงหน้าฝน
ดอกกระเจียวก็จะบานสวยงามเลยครับ เต็มทุ่งเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เอามาทำเป็นโชว์
การันตี
ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้คนรู้จักดอกกระเจียวมากขึ้น แล้วก็ให้เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของจังหวัดชัยภูมิด้วยเนาะ
มีแรงบันดาลใจยังไงคะถึงได้รังสรรค์ชุดการแสดงชุดนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะการแสดงชุดนี้เป็นการที่ได้นำแหล่งท่องเที่ยวมาไว้ในชุดการแสดงนะคะเป็นแรงบันดาลใจจากท้องถิ่นของตนเองเลยค่ะคือเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะคะซึ่ง
ค่ะ
ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในประเทศไทยซึ่งปีหนึ่งจะบานอยู่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นการแสดงชุดนี้ก็เลยทำให้เหมือนท่านผู้ชมนะคะได้สัมผัสกับดอกกระเจียวจริงๆค่ะ
อ่า
ซึ่งโชว์นี้ก็ไปโชว์ที่งานแถลงข่าวเปิดเทศกาลงานดอกกระเจียวบานประจำปีนี้ด้วยนะคะเห็นบอกว่าน้องๆมีส่วนร่วมในการออกแบบชุดการแสดงอยากให้น้องใหม่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ถูกต้องครับผม เรื่องเครื่องแต่งกายเป็นยังไงบ้างครับ
คอนเซปต์ของเรานักเรียนมีส่วนร่วมตรงไหนคะ
เอ่อ เครื่องแต่งกาย ก็จะเป็นเหมือนดอกกระเจียวเลยค่ะ
แล้วน้องๆมีมีมีการรังสรรค์ความโดดเด่นยังไงอย่างท่ารำที่น้องแปรแถวกันเมื่อสักครู่ได้มีส่วนร่วมไหมคะ
อย่างเช่น มีค่ะ ก็เหมือนกับดอกกระเจียวที่แบบโดนลมพัดไปแบบปลิวมาค่ะ จะเป็นท่านี้ด้วยค่ะ
อ๋อล้อไปตามคลื่นลม
ค่ะ
อืมนั่นก็เป็นเป็นสิ่งที่น้องๆมีส่วนร่วม
ครับผม
จากบรรยากาศของงานทุ่งดอกกระเจียวบานทุกๆปีเนี่ยนะคะตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันคุณครูหรือน้องๆนะน้องใหม่น้องเพื่อนๆด้วยเนี่ยหรือน้องปอเองใช่ไหมคะคือระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นแลนด์มาร์คของแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนะคะ
ครับผม
เชิญท่านผอเลยค่ะ
ค่ะ ก็ อ่า ทางอำเภอเทพสถิตนะคะ ก็พยายามโปรโมทนะคะ ให้ อ่า ทุกคนได้ ได้เห็นถึงความงดงามของ ทุ่งดอกกระเจียว ซึ่งไม่ได้มีแค่ทุ่งดอกกระเจียวค่ะ ณ ที่แห่งนั้นก็ยังมีอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะแล้วก็
อืม
อ่า ผาสุดแผ่นดินนะคะ ที่มีบรรยากาศโอโซนที่ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
เวลาเราเห็นนักท่องเที่ยวไปที่จังหวัดเรารู้สึกยังไงบ้างคะน้องไหม
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เขาได้มาท่องเที่ยวได้มาดูอะไรที่สวยงามแบบนี้ค่ะ
อาจารย์ช่วยเล่าเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะผู้ประกอบการในพื้นที่โรงแรมที่พักพ่อค้าแม่ขายเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ค่ะถ้าเป็นในช่วงเทศกาลทุ่งดอกกระเจียวนี้นะคะเศรษฐกิจแถวเทพสถิตนะคะหรือจังหวัดชัยภูมิของเราก็จะครึกครื้นนะคะพ่อบ้านพ่อค้าแม่ขายก็จะได้ทำประกอบการค้านะคะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ได้ไปเที่ยวนะคะถือว่าได้กำไรนะคะถึงไม่ได้ค้าขายแต่ได้กำไร
อืม อุ๊ย ชอบตรงนี้นักท่องเที่ยวได้กำไรได้ความสุขนะคะได้ภาพ
กำไร ใช่ค่ะ
อืม
สวยๆด้วย
ไม่ใช่แค่พ่อค้าแม่ขายเนาะน่ารัก
อ่ะแต่ว่าทุกคนที่อยู่พื้นที่ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสุดยอดเลยนั่นคือการกลั่นข้อมูลสำหรับโชว์นี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาละครับผมและตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่อาจารย์ก๊อฟจะต้องตัดสินโชว์โชว์นี้รวมถึงขยายคำคมวรรคทองนะครับเพลิดเพลินแดนอีสานเบิกบานดอกไม้ป่าดอกกระเจียวอิ่มเอมตางามล้ำค่าธรรมชาติไทยขอเชิญอาจารย์ก๊อฟตัดสินครับ
เชิญค่ะ
ความงดงามของดินแดนอีสานนั้นมีมากมายครับสิ่งหนึ่งที่หลายคนเห็นด้วยกันก็คือความงดงามตามธรรมชาติและจังหวัดชัยภูมิเป็นจังหวัดที่ได้รับการยอมรับว่าทุ่งดอกกระเจียวมีความงดงามอย่างมากโดยเฉพาะยิ่งในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้จนถึงปลายเดือนนั้นจะมีเทศกาลทุ่งดอกกระเจียวที่จังหวัดชัยภูมินักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปมากมายครับปีปีนึงเนี่ยนะครับจังหวัดชัยภูมิจะมีนักท่องเที่ยวประมาณสองล้านคนสร้างมูลค่าและรายได้ให้กับจังหวัดประมาณ สามพัน ล้านบาทเป็นอย่างน้อยโชว์ชุดนี้นั้นได้มีการนำเอา ดอกกระเจียวเข้ามาเป็นแกนหลักสำคัญในการแสดงนะครับโดยที่เริ่มต้นที่ดอกกระเจียวนั้นยังอยู่ในสภาพของการ เติบโตเบิกบานเต็มที่และออกมาร่ายรำด้วยความสดใสร่าเริงทั้งดอกเดียวและหลายๆดอกร่วมกัน การแสดงชุดนี้นั้นเป็นการแสดงที่เปิดตัวเทศกาลของทุ่งดอกกระเจียวและถือว่าเป็นการนำเสนอ เกี่ยวกับเทศกาลทุ่งดอกกระเจียวได้อย่างดีและงดงามครับการเล่นอุปกรณ์ต่างๆประกอบกับการรำการแสดงพร้อมกับเพลงจังหวัดในภาคอีสานนั้นถือว่าทำได้อย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
อ่า
เอาละค่ะมาลุ้นด้วยกันเชิญน้องๆนักแสดงทุกคนเลยค่ะ
มาลุ้นกันนะครับน้องๆนักแสดงทุกๆคนเลย
ฟังจากที่อาจารย์วิเคราะห์แล้วก็ต้องมาลุ้นแล้วนะคะ ว่าโชว์วันนี้จะได้สุดปังพลังฮอตหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตกลับนะคะ
ครับผม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ลุ้นไปด้วยกันนะครับตื่นเต้นแทนเลยนะครับวันนี้
มาไกลจากชัยภูมิเลยนะคะวันนี้
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
โอ้โห สุดยอ
ยินดีด้วยครับได้
ด
สวัสดีครับ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการเราขอบคุณอาจารย์ก๊อฟนะครับ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ และตอนนี้เชิญน้องโย อัญเชิญกรอบทองซุปเปอร์สุดปังฮอตมอบให้กับท่านผอและก็น้องๆนักเรียนด้วยนะคะ
เย้ยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ช่วงหน้ายังอยู่กับเรานะครับยังมี News Update แล้วก็รักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยครับ
ส่วนวันนี้นะคะกับเบรกนี้เลยความภาคภูมิใจของโรงเรียนวังตาลาดสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิรับไปเลยค่ะซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับพักสักครู่เดียวครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะขออัปเดตความคืบหน้าของโครงการคิดใสไทยแลนด์กันหน่อยนะคะเมื่อวานนี้มีการจัดพิธีแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นโครงการกับคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเก้าค่ะ
ครับ อา เริ่มแล้วครับเวทีแห่งโอกาสทำฝันให้เป็นจริงคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเก้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับมูลนิธิปัญญาวุฒิและภาคีเครือข่ายนะครับแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเก้าณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store งามวงวานนะครับผม
ในภาพที่เห็นนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมทั้งท่านพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
นี่ ครับ นี่
และผู้บริหารของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมทั้งมูลนิธิปัญญาวุฒิและสามร้อยหกสิบองศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดที่ดำเนินโครงการในนามมูลนิธิปัญญาวุฒินะคะคุณธนินวัฒน์พัฒนวีรคุณประธานบริหารของบริษัทสามร้อยหกสิบองศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ภายในงานก็มีการแสดงของน้องๆเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นหนึ่งถึงแปดเลยนะคะเพื่อรอต้อนรับน้องๆรอคนเก่งที่มีความรู้ความสามารถมาร้องเล่นเต้นแสดงด้วยกันนะคะอายุ
ว้าว โอ้โฮ ครับ
สิบสามถึงสิบแปด ปีมาแสดงพลังและความคิดสร้างสรรค์โชว์ความสามารถพิเศษพร้อมรณรงค์ให้เยาวชนไทยห่างไกลการพนันคว้าโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงลุ้นรับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังของเมืองไทยนั่นก็คือมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมหาวิทยาลัยรังสิตมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
โอ้โฮ
รวมทั้งโล่เกียรติคุณและเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทน้องๆที่สนใจอย่ารอช้านะคะรีบสมัครกันเข้ามาเยอะๆที่
ว้าว
ดับเบิลยู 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 ดอท คิดใส ดอท คอม ค่ะไปดูรายละเอียดกันได้เลยว่าตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบแปด กันยายนนี้เท่านั้นค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราไปฟังเสียงรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยกันค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองที่สนับสนุนด้วยเหตุผลสำคัญก็คือว่าปัญหาของสังคมไทยก็คือเด็กและเยาวชนเนี่ยได้เข้าถึงการพนันง่ายขึ้นเราจึงสนับสนุนโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการที่นอกจากจะเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจถึงโทษภัยของการพนันการสร้างโอกาสทางการศึกษาผ่านทุนการศึกษาของสี่มหาวิทยาลัยชั้นนำโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดเลยเราเชื่อว่าเราจะสร้างเยาวชนต้นแบบสร้างเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้กับสังคมไทย Just say no ปฏิเสธการพนันทุกรูปแบบและจะทำให้สังคมไทยเองเป็นสังคมที่อบอุ่นครอบครัวอบอุ่นและก็เยาวชนนั้นมีโอกาสในอนาคตที่ดีครับ
มาเป็นครอบครัวคิดใสไทยแลนด์ด้วยกันนะคะสมัครเข้ามาเยอะๆค่ะนั่นคือ News Update ของเรา
ครับและช่วงนี้ครับใครนอนดึกต้องฟังเลยเสี่ยงเป็นมะเร็งไปฟังกับช่วงรักสุขภาพสามร้อยสิบองศาครับ
อืม อุ้ย ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ
สาม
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 ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบองศ
องศาคร
องศาค่
าเชิญคุณ
ับ
ะ
ปุ๊ค่ะ
ปกติแล้วนะคะ เวลาเราทำอะไรที่สม่ำเสมอเป็นเรื่องที่ดีไหมคะพี่ปอ
ก็ดีนะ
ดีครับ
ดีเนาะ
คะ
ดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสม่ำเสมอ
แต่แต่เรื่องนี้ไม่ดีค่ะ
เป็นวินัยไงเป็นวินัย
สม่ำเสมอที่เป็นวินัยดีแต่ต้องเป็นเรื่องที่ดีๆสิ
ไหน เป็นวินัยที่ดี ดีดีดี
อา
เรื่องไม่ดีอย่าทำสม่ำเสมอนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ทำดีที่สุด
เพราะการนอนดึกสม่ำเสมอทำให้เสี่ยงโรคมะเร็งนะค
อ๋
อุ๊ย
ะอ่
อันนี้ไม่ดี
อ
า
เลยอันนี้ไม่ดีเลย
ไม่ดีนะคะเพราะว่าร่างกายของเราค่ะ
ครับ
ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยจะทำงานตามนาฬิกาชีวิตเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ
อืม
นั่นหมายความว่าเวลานอนดึกอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคมะเร็งใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าระบบร่างกายเนี่ยจะทำงานตามนาฬิกาอย่างที่บอกก็คือจะควบคุมการทำงาน
โอ้
โดยเฉพาะเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนต่างๆ โดยเฉพาะฮอร์โมนเมลาโทนินค่ะ
อืม
ซึ่งจะช่วยซ่อมแซมเซลล์แล้วก็ยับยั้งเซลล์มะเร็งนั่นเองเพราะฉะนั้นการนอนดึกเป็นประจำหลังเที่ยงคืนเนี่ยการหลั่งเมลาโทนินก็จะต้องน้อยลงใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ร่างกายก็อักเสบ
อื
มากขึ้นด้วยนะคะรวมทั้งการซ่อมแซมร่างกายก็น้อยลงไปค่ะ
ม
อืม
อืม
มาดูกันนะคะว่าอาชีพที่เสี่ยงนะคะในการที่จะนอนดึกเป็นประจำก็คือแพทย์พยาบาลหรือว่าพนักงานรักษาความปลอดภัย
อืม
หรือคนที่ทำงานเป็นกะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งคนที่ชอบทำงานดึกๆเป็นประจำหรือ
เอางี้
อืม
น้องๆที่ชอบอ่านหนังสือดึกๆใช่ค่ะทุกทุกคน
จริงๆมันทุกสาขาอาชีพแหละสรุปคือว่า สรุปคือว่าถ้าใครนอนดึกเป็นประจำไม่ดีนะคะ
ค่ะ ใช่
ครับ
มีงานวิจัยรองรับไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ องค์การอนามัยโลกบอกมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าดูเหมือนว่าคนหลายคนก็ยังไม่ค่อยตระหนักกันตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด
เออ
แล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
จัดให้การทำงานกะดึกเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงมะเร็งนั่นเองค่ะ รวมทั้งงานวิจัยของ
อืม
JAMA Oncology นะคะ สองพันสิบแปด ก็พบว่าผู้หญิงที่ทำงานกะกลางคืน หรือว่าทำงานกลางคืนต่อเนื่องเป็น สิบ ปีเนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ
โอ้โ
เลยนะ
้น่า
ฮ
คะเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะมาชวนทุกคนค่ะ
กลัว
นอนหลับเป็นเวลาที่ดีนะคะ สี่ทุ่มถึงตีสองเนี่ย growth hormone จะหลั่ง
โอ
ครับ
เมลาโท้นินก็จะหลั่งด้วยนะคะ ช่วยซ่อมแซมอวัยวะแล้วก็ภูมิคุ้มกันของเราค่ะ
ค่ะ
ชดเชยได้ถ้าหากว่านอนดึกไปแล้วเราก็อาจจะต้องแบบอีกวันหนึ่งก็ต้องมานอนประมาณ
อืม
เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงทำห้องให้มืดนะคะ เราจะได้นอนหลับได้สนิท แล้วเวลาทองในการนอนหลับก็คือ สี่ทุ่มนั่นเองนะคะ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ค่ะขอนิดนึงนะคะ
โอ้
จะได้เสี่ยงการที่จะลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งนั่นเอง
ต้องทำให้ได้นะเนี่ย
บอกได้เลยว่าการนอนที่ถูกเวลาคือวัคซีนที่สำคัญแล้วก็ดีที่สุดเป็นวัคซีนที่ฟรีว่าอย่างนั้นเถอะนะคะในการป้องกันมะเร็งนะคะ
อาคือการนอนนั่นเอง ครับผม
ค่ะนำมาฝากกันค่ะ
ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ
นี่คือรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ
และตอนนี้เราอยู่กับโรงเรียนวังตาลาสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิวันนี้ทุกคนเก่งมากๆรับไปค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะเย
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ ยินดีด้วย
ยิน้ดีด้วยและรอโชว์
เก่งมาก
สุดยอดมาก
ดีๆจากท่านผู้ชมอยู่นะคะ
ใช่ครับผมมาพบ
ใช่ค่ะ
มา
กัน
มาแบบกลุ่มแบบนี้ก็ได้จะมาแบบเดี่ยวก็ได้
ใช่ค่ะ
แบบไหนก็ได้
ร้องเล่นเต้นแสดงจะมาวาดรูปเล่นดนตรีจะมาแม้แต่ทั้งศิลปะมวยไทยศิลปะป้องกันตัวคือเราโชว์มาหมดแล้วนะคะตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมานะคะดังนั้นรอโชว์ดีๆมาโชว์ที่นี่วันไหนบ้างคะ
ครับผม ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีครับ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกา ทางช่อง เก้า กฎหมายเลขสามสิบกับรายการ
สามสิบ
สาม
สามร้อย
สามร้อยสิบ
ร้อยสิบ
องศา
องศา
องศานิวโชว์
นิวโชว์สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ